สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็เป็นช่วงวันหยุดราชการนะครับชดเชยวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ มาวิเคราะห์สถานการณ์ราคามันนะครับนิดหนึ่งนะครับในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับที่ถ้าใครติดตามในช่วงคลิปที่ผ่านมาช่วงนี้จะลงคลิปที่เกี่ยวกับราคามันค่อนข้างจะถี่นะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับที่อาจจะต้องบันทึกไว้นะครับในส่วนของราคามันสำปะหลังนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับต้นปีหกเจ็ดที่ผ่านมาประมาณมกรากุมภาเนี่ย ราคาอยู่ที่สามบาทกว่านะครับ จนกระทั่งถึงณเวลานี้นะครับก็คือช่วงปลายเดือนกรกฎาคมราคาอยู่ที่บาทนิดๆเนี่ยบาทนิดๆนะครับ บาทนิดเดียวนะครับบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบนะครับในขณะที่ช่วงมกรากุมภาอยู่ที่ประมาณสามบาทสี่สิบ สามบาทห้าสิบนะครับในส่วนของมันรวมด้วยซ้ำนะครับ แต่ราคามันรวมในช่วงนี้บาทนิดๆจะเห็นว่าราคาร่วงลงมาแรงนะครับจากสามบาทกว่าเหลือบาทกว่าเนี่ยร่วงลงมาสองบาทกว่านะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับในส่วนของราคาสินค้าเกษตรที่ร่วงลงแรงขนาดนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับ มาวิเคราะห์กันในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ดูตั้งแต่ช่วงต้นปีจนกระทั่งถึงอัปเดตณปัจจุบันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ยังสนใจล้นไร่อยู่นะครับก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี สอเกษตรวันหยุดนะครับก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ก็สนใจก็โทรสอบถามหรือว่า inbox มาสอบถามได้นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อใน เพจสอเกษตรวันหยุด Official นะครับก็จะมีราคาพิเศษให้อีกทอดหนึ่งครับก็เป็นการโปรโมทเพจที่โดนแฮ็กไปแล้วก็ตอนนี้เอากลับคืนไม่ได้นะครับก็เปิดเป็นช่องเพจใหม่นะครับเป็นสอเกษตรวันหยุด Official นะครับฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดติดตามนะครับตรงนั้นจะมีการอัปเดตสถานการณ์ราคามันสำปะหลังค่อนข้างจะเรียลไทม์มากนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มวิเคราะห์ สถานการณ์ราคามันสำปะหลังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วง ต้นปีจนกระทั่งถึงตอนนี้ยังถือว่าอยู่ประมาณกลางปีอยู่นะครับราคาร่วงลงมาแรงนะครับจากสามบาทกว่าเหลือสองเหลือบาทกว่านะครับร่วงลงมาทีสองบาทกว่าต่อกิโลกรัมนะครับมันรวมนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีราคายังคงสูงอยู่ระดับหนึ่งเนื่องจากช่วงนั้นเนี่ยก็ถือว่า โรงแป้งเปิดเยอะนะครับโรงแป้งเปิดเยอะแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งมันเนี่ย ราคาสูงเอ่อเปอร์เซ็นต์แป้งเยอะอยู่นะครับประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งมันในช่วงต้นปีนะครับในขณะเดียวกัน หลังจากนั้นราคาค่อยๆถอยลงมานะครับจากต้นปีเนื่องจากมีปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องตอนนั้นก็คือในเรื่องของ ราคามันเส้นนะครับร่วงลงมาแรงนะครับหลุดแปดบาทลงมาอยู่ที่เจ็ดบาทเกือบถึงหกบาทนะครับทำให้ลานตากเนี่ยไม่สามารถที่จะทำ มันเส้นได้นะครับบนพื้นฐานว่าหัวมันสดราคาแพงทำให้มันจากลานตากเนี่ยไปล้นอยู่ที่โรงแป้งนะครับแทนที่จะตากนะครับปกติจะมีลานตากที่มาซึมซับเอามันเข้าไปตากเนี่ย มันในระบบที่เยอะๆเนี่ยแต่ปรากฏว่าตากไม่ได้ก็เลยไปส่งโรงแป้งปรากฏการณ์ช่วงนั้นก็มันล้นโรงแป้งอีกนะครับทำให้ร่วงลงมาแรงนะครับตอนนั้นจากสามบาทก็เหลือสองบาทนะครับยังคงยืนอยู่สองบาทอยู่นะครับมันรวม สาเหตุที่ร่วงตรงนั้นเนื่องจากมันล้นโรงแป้งเพราะลานตากตากไม่ได้แล้วก็เป็นการล้นในช่วงที่เป็นในเทศกาลมันออกเยอะนะครับก็คือเป็นเรื่องปกติในช่วงประมาณมกรากุมภามีนามันออกเยอะนะครับมันก็จะไปล้นโรงแป้งทำให้ในส่วนของราคาก็จะ ลดลงตามในส่วนเปอร์เซ็นต์แป้งมันที่ไปล้นอยู่นะครับหลังจากนั้นพอช่วงประมาณพฤษภามิถุนาที่ผ่านมานะครับ ในช่วงพฤษภามิถุนาที่ผ่านมาก็ ปรากฏว่าเกิดปรากฏการณ์มันร่วงลงมาอีกนะครับจากสองบาทเหลือบาทกว่าแต่ยังคงเป็นบาทปลายๆอยู่นะครับเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้นะครับช่วงพฤษภามิถุนายนนะครับก็คือเนื่องจากมันนาเริ่มออกนะครับมันนาเริ่มออกปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ ส่งผลทำให้ลานเนี่ยต้องรับซื้อในราคาที่ถูกนะครับเนื่องจากซื้อในมันรวมแต่ไปขายมันลานในช่วงพฤษภามิถุนาเนี่ยราคามันเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ถือว่าต่ำเท่าไหร่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังยืนอยู่เหนือสามบาท สามบาทห้าสิบ สามบาทหกสิบด้วยซ้ำในขณะที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังยืนอยู่เหนือสองบาทห้าสิบนะครับ นั่นคือในช่วงมิถุนาพฤษภานะครับแต่ที่มันต่ำช่วงนั้นก็คือสาเหตุหลักก็คือมันนาเริ่มออกเปอร์เซ็นต์แป้งน้อยทำให้ในส่วนลานต้องซื้อในราคาต่ำแล้วก็หลังจากนั้นมาเกิดปรากฏการณ์ที่ต้องบันทึกไว้ก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับโดยเฉพาะปลายเดือนนะครับระหว่างมิถุนาถึงกรกฎาเนี่ยมันเริ่มจะมีเปอร์เซ็นต์ up ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างจะค่อยๆไต่ขึ้นนะครับเกือบจะแตะสองบาทแล้วแต่พอมาช่วงปลายกรกฎาคมนะครับซึ่ง ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับตั้งแต่ติดตามสถานการณ์ในส่วนของมันสำปะหลังมาประมาณ ห้าหก ปีเนี่ยไม่ไม่เคยเจอนะครับก็คือมันราคาร่วง แรงมันล้นลงแป้งในช่วงที่เป็นช่วงหน้า low season ของมันสำปะหลังนะครับก็คือมันออกน้อยแต่ก็ยังไปล้นโรงแป้งนะครับแล้วปรากฏการณ์อีกตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ลานหยุดรับซื้อนะครับเนื่องจากเกิดอะไรขึ้นนะครับ ภายในสามวันนะครับโรงแป้งลงราคารวดเดียวหกสิบตังค์นะครับหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับทำให้ช่วงนั้นเกือบแตะสองบาทอยู่แล้วร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณบาทห้าสิบนะครับที่โรงแป้งรับซื้อนะครับส่งผลทำให้ลานเนี่ย ซึ่งต้องเข้าใจลานนิดนึงนะครับ เวลาลานซื้อมันมาเนี่ยกว่าที่ลานจะไปขายที่โรงแป้งเนี่ยช่วงนี้ถ้าเป็นช่วง low season เนี่ยจะอยู่ประมาณวันสองวันนะครับ ในขณะที่วันสองวันนั้นโรงแป้งลงราคามัน ไป ห้าสิบหกสิบ สตางค์นะครับทำให้ลานไม่ไหวนะปิดรับดีกว่านะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมมันลงช่วงนั้นนะครับ ก็ช่วงประมาณประมาณกลางกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ฝนตกลงมาเยอะนะครับ ฝนตกลงมาเยอะโดยเฉพาะในโซนแถวอีสานตอนกลางถึงตอนบนเนี่ย ซึ่งส่งผลทำให้พี่น้องเกษตรกรหลังจากผ่านไปฝนหยุดตกประมาณอาทิตย์หนึ่งทุกคนเร่งขุดมันนะครับ กลายเป็นว่ามันล้นลานในช่วงนี้ ซึ่งไม่ค่อยเจอนะครับ ย้ำว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้า low season อยู่นะครับ มันล้นลาน พอมันล้นลานก็ไปล้นที่โรงแป้ง โรงแป้งก็ลงราคาพรวดนะครับ ในขณะที่ลงนี้ไม่ได้ลงธรรมดานะครับ ลงจนน่าตกใจ ลงไม่ใช่ลงวันละห้าตังค์สิบตังค์นะครับ ลงวันละสี่สิบห้าสิบตังค์นะครับทำให้ลานรับไม่ไหวนะครับ ต้องหยุดรับซื้อเลยนะครับ ย้ำเลยว่าช่วงนี้ลานไหนหยุดรับซื้อก่อนได้เปรียบนะครับ นี่สอลานมันเพิ่งไปขายมาเมื่อวานนี้นะครับ ตอนที่ไปขายเนี่ยราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขารับซื้ออยู่ที่สองบาทห้าสิบนะครับ แต่พอไปจอดรออยู่ที่โรงแป้งประมาณสองวันนะครับสองวันสองคืนเนี่ย พอจะเทปรากฏว่าโรงแป้งลงราคาไปห้าสิบตังค์นะครับทำให้ลานขายได้ในราคาที่เทนะขาดทุนไปเยอะนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำไมลานต้องปิดนะครับ ตรงนี้เข้าใจลานเลยนะครับ ธรรมชาติของลานเนี่ย ถ้าใครไหวตัวทันในช่วงมันลงช่วงการซื้อมันในช่วงขาลงเนี่ยจะเป็นช่วงที่ลำบากมากนะครับ แต่ที่เจอในชุดนี้ก็คือ มันไม่ได้ลงธรรมดาไม่ได้ลงทีละขั้นทีละขั้นทีละสิบตังค์ห้าตังค์นะมันลงทีละสี่สิบห้าสิบสตังค์นะครับทำให้ลานหยุดรับซื้อเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันที่โรงแป้งก็ยังล้นอยู่นะครับ ในขณะที่ลานที่รับซื้อก็มีน้อยนะครับทำให้มันราคาร่วงลงมาแรงเป็นประวัติการณ์นะครับ ตั้งแต่ปี หกสิบ เป็นต้นมานะครับ ปีที่ปีที่หกที่เจ็ดเนี่ยก็คือ เหลือประมาณบาทนิดๆนะครับ บางพื้นที่ซื้อแค่บาทถ้วนนะครับ แล้วก็โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณบาทสามสิบนะครับ นั่นคือสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับ ที่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันนะครับ รัฐบาลไปไหนนะครับ ช่วงนี้รัฐบาลไม่ได้สนใจเรื่องมันเลย พอพูดเรื่องมันนี่ท่านผู้ชมหลายๆท่านออกมาว่ารัฐบาลนะครับ จริงๆก็เห็นด้วยนะครับ ตอนนี้ รัฐบาลจะสังเกตว่าช่วงหนึ่งมีข่าวในเรื่องของปุ๋ยคนละครึ่งที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะครับ ปรากฏว่า ทุกคนออกมาโวยไม่เห็นด้วย เพราะว่าเคยได้ไร่ละพันนะครับ รัฐบาลถอยนะครับ แต่ในส่วนของมันสำปะหลังเนี่ยอาจจะต้องมีการรวมตัวกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของชาวไร่นะครับ ต้องยอมรับว่าช่วงนี้เจ้าของโรงแป้งเนี่ยเข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรีเยอะนะครับในรัฐบาลนะครับ ก็น่าจะทำให้ราคามันดีขึ้นนิดนึงนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงรอบที่ผ่านมานะครับ ถามว่าแล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อนะครับ แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อในช่วงเดือนสองเดือนข้างหน้านี้นะครับ แน่นอนครับตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาอีกแล้วในช่วงปลายกรกฎาคมเชื่อแน่ว่ามันก็จะหยุดขุดแล้วนะครับแล้วก็ ปรากฏการณ์มันที่ออกในช่วงมันหนีน้ำในช่วงหนีน้ำท่วมเมื่อกี้น่าจะเริ่มหมดแล้วนะครับทำให้มันน่าจะเริ่มลดลงแล้วนะครับ ลดลงแล้วแล้วก็สถานการณ์น่าจะเริ่มคลี่คลายอีกประมาณ สองสาม วันข้างหน้านะครับคิดว่าราคาก็น่าจะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เนื่องจากในส่วนของราคามันเปอร์เซ็นต์ก็ยังสูงอยู่นะครับโดยเฉพาะเมืองหลวงของมันสำปะหลังก็คือโคราช โคราชตามปกติช่วงนี้ราคามันจะต้องนิ่งนะครับแต่ปรากฏว่ามันโซนขอนแก่นโซนมหาสารคามโซนอุดรไม่มีที่ขายโรงแป้งติดก็คือไปส่งกันแถวโคราชนะครับทำให้โคราชก็รับมันเยอะเช่นกันนะครับในช่วงนี้ทั้งทั้งที่ปกติเป็นหน้าช่วง low season ของมันนะครับ ส่งผลทำให้ ราคาก็ลงมาเช่นกันแต่แถวโคราชราคาจะไม่ลงแรงเหมือนโซนแถวอุดรกาฬสินธุ์ชัยภูมินะครับก็ลงมาแค่ห้าตังค์สิบตังค์เท่านั้นนะครับเนื่องจากว่ามันยังน้อยอยู่แล้วก็ สองสาม วันนี้สถานการณ์น่าจะเริ่มกลับมาแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับไปนะครับ มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็มีโอกาสขายได้สามบาทอยู่นะครับในช่วงปลายปีหรือว่าช่วงต้นปีหน้านะครับ ก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับก็คือตอบคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันสำปะหลังนะครับราคาร่วงลงมาจากสามบาทกว่าเหลือแค่บาทกว่าลงมาสองบาทกว่าทีเดียวนะครับแล้วก็แนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับถ้าสนใจล้นไร่นะครับไปสั่งซื้อผ่านเพจมีราคาพิเศษให้นะครับก็เป็นการโปรโมทเพจที่โดนแฮ็กแล้วเอากลับคืนไม่ได้สร้างเพจใหม่นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ